ใส่ไหม อีกหลังหนึ่งพี่มันติดต่ออีกหลังหนึ่งแต่ยังไม่ดับนะมันไหม้ตรงผ้า มันติดกันพี่เต้พี่เต้ พี่เต้ มันหลังนึงมันไหม้หมดเลยอีกหลังนึง
ไอ้บอล ตัดไฟยังบ้านหลังเนี้ย
บอลตัด
ตัดไฟยัง
ตัดคัทเอาท์ก่อนคัทเอาท์
เอาลงแล้วลงแล้ว
สองสายไหม
เฮ้ยสายหักสายหัก
ไปเลยได้เลยได้ เดินสองเส้นได้ไหม พี่เลี้ยงข้างก่อนนะ พี่อาร์เลี้ยงข้างก่อนดีกว่า
ขับมาตอนแรกก็ว่าไฟมันขึ้นหัว
โอเค
มาเอาบันสามบันสี่ลงมันดิ
เอาไม้รถบัส
พอพอหัวพอ
พี่พอพอพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่เดี๋ยวลองใส่พี่ออกมา มาใส่หัวพี่ พอแล้วพอแล้วไปเลย
จะไปเจ้าแม่กวนอิมกลับจากวัดมาพี่ก็ได้ยินเสียงแต่ว่าก็นึกว่าเขาจุดขยะ ไปทำบุญมาใช่ไหมแล้วทีนี้พี่ก็ว่าเออเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปเจ้าแม่กวนอิม จะไปเจ้าแม่กวนอิมแล้วทีนี้พี่ก็เลยหุงข้าวให้หมาก่อนเว้ยเดี๋ยวหมามันหิวก็เลยหุงข้าวพอหุงข้าวเสร็จปิดแก๊สเขาว่าจะไปแล้วได้ยินเสียงพลุดังอ่ะ
ยังเหมือนพลุเหรอ
เหมือนพลุอ่ะ ไม่ใช่
เหมือนพลุเลย
โอ้แล้วเราก็เลยตกใจเราก็เลยวิ่งไปตามแม่เขาที่อยู่ข้างล่างนั้นน่ะ
อ่าฮะ
คือพอไปพ่อไปดูเนี่ยมันลุกลามหมดทั้งหลัง
แล้วบ้านหลังนู้นมีใครอยู่ไหมอะ
ไม่มีเมื่อเช้าเขาอยู่ฉันยัง
เขาไหว้อะไรไหมไหว้
น่าจะจุดธูปแต่เขาไหว้พระภูมิแต่ข้างบนเราไม่รู้แต่เมื่อเช้าเห็นเขาไหว้พระ
อ๋อแต่ได้ยินเสียงเหมือนพลุแล้วตุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างแบบปุ๊ปุ๊
อ๋อ
แล้วเราก็ว่าเขาจุดขยะมั้งก็ยังหุงข้าวหมาต่อแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เลยว่าเฮ้ยอีกปุ๊หนึ่งแรงเราก็เลยยื่นหน้าออกไปดูมันก็ลุกท่วมแล้วอ่ะ
เห็นควันเห็นไอ้นี่เลย
ใช่ลุกท่วมบ้านเลยเราก็เลยวิ่งไปตามแม่เขาที่อยู่ตรงข้างล่างน่ะเขาก็เลยตอนแรกเขานอนอยู่ไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อ อืม
ว่าเขาจะลุกก็เลยวิ่งมาท่วมหมดเลย โดนอะไรมั้งตกใจวิ่งไปตามคน ดีนะจากวัดมาแล้วว่าเออไปไหว้พระหน่อยก็หุงข้าวให้หมาก่อน ก็เลย
เรียนกับทำงานถูกไหม
ลูกเคยไปบ้าน
อ๋อ
ลูกสาวไปเรียน
แล้วตอนที่ยังไม่ไหม้นี่มันมีจุดอะไรไหม
หนูดับไปแล้วพี่
เราไหว้เจ้าด้วยถูกไหม
ดับไปแล้ว
อ่าฮะข้างในบ้านไหว้ในบ้านเหรอ
ข้างในอย่างเดียว
ในบ้านใช่ไหมแล้วคือเราดูแล้วว่ามันดับไปแล้วถูกไหม
ใช่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นล่ะไปไหนครับ
หนูก็ไปทำงานที่
ทำงานปกติไม่มีใครอยู่บ้าน อ๋อพอเกิดไฟไหม้เขาก็โทรไปหาใช่ไหม
พอดี คนเนี่ยแฟนเขาโทรเมื่อกี้เนี้ยลุงตุ้ยเขาโทรไปหาหนูมาสักพักนี่เอง โอ้บ้านไฟไหม้
ไม่จะหมดหลังแล้วเพิ่งรู้นะเขาโทรไปเนี่ย
อืม อืม มีเจ็ดคนนะครอบครัว
มีทรัพย์สินอะไรเสียหายบ้างในบ้าน
หนูมีโทรทัศน์แล้วก็มีตู้เย็น
อ่า
แล้วเสื้อผ้า
ต้องปั่นผ้าด้วย
เสื้อผ้าหมดเลย
ทรัพย์สินอย่างอื่นพวกสร้อยพวกอะไรมีไหม
แหวนเออ
ไม่มี
รถ
อ๋อ
มีรถ
อะไรครับ
จักรยานลูกไอ้อะไรเนี่ยสกูปไอ้อะไรที่มันราคา3,500
เตอร์
อ่า
สกูตเตอร์ใช่ไหม
อ่าอ่าคอมพิวเตอร์
ใช่แล้วก็จักรยานหลาน
อ๋อ
โหลดเสื้อผ้าลูกก่อน
เออ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก เดี๋ยวหลวงเขาช่วยเดี๋ยวหลวงเขาช่วยใจเย็น ดีแล้วคนไม่เป็นไรดีแล้ว
อย่าไปโดนไอ้เสามันไหม้แล้วนะ เสามันไหม้แล้วเนี่ย
อย่าลืม
มันพับลงมานะลมมันอะไรไงลมมันในนั้นน่ะเกิดมีลมมา ไล่เป็นหน้าเลยถ้าจะไอ้นั่นน่ะ
มันละลายแต่ว่ามันก็อยู่นะเราต้องไปกอง
<laughs>